ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อัปเดตอาการล่าสุด นาท ภูวนัย หลังโดนหามส่งไอซียูกลางดึก ตู่จารุศิริ ภูวนัย อัปเดตอาการล่าสุด นักแสดงรุ่นใหญ่นาท ภูวนัย หลังโดนหามส่งไอซียูกลางดึก หลังจากที่ภาวะน้ำท่วมปอด ทำเอาตกอกตกใจ เมื่อมีข่าวออกมาว่านักแสดงรุ่นใหญ่นาท ภูวนัย หามด่วนเข้าไอซียูหลังจากที่ทางด้านลูกสาวนาท ภูวนัย ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงข่าว นาท ภูวนัยเข้าโรงพยาบาล หลังจากที่มีภาวะน้ำท่วมปอด ต่อมาทางด้านลูกสาวนาท ภูวนัย ได้โพสต์ชี้แจงข่าวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ตู่จารุศิริภูวนัยเอาไว้ว่า ไม่สะดวกตอบแชทคุยกับใครนะคะ เมื่อวานหัวค่ำคุณพ่อเข้า ICU ค่ะ โดยมีภาวะน้ำท่วมปอด ตอนนี้รักษาตัวอยู่ โดยอาการดีขึ้นตามลำดับค่ะ รบกวนใครที่จะติดต่อคุณพ่อทางโทรศัพท์ งดโทรก่อนนะคะ เพราะโทรศัพท์อยู่กับคุณแม่ค่ะ จึงเรียนมาให้เพื่อทราบ มีธุระด่วน ติดต่อผ่านทางตู่หรือคุณแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ล่าสุดทางด้านตู่จารุศิริภูวนัย ลูกสาวนาท ภูวนัย ได้ออกมาอัปเดตอาการนาท ภูวนัย หลังแฟนๆเข้ามาแสดงความเป็นห่วง โดยได้โพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่า ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ตอนนี้อาการไม่น่าเป็นห่วงแล้วค่ะ คาดว่าเย็นนี้จะออกจากห้อง ICU แล้วค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ